สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz นะครับ C สองร้อย CGI นะครับ คันนี้เป็นตัวหน้าใหม่แล้วด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ หายากมากๆนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ วิ่งน้อยมากๆครับ รับประกันในส่วนของไมล์แท้เลยนะครับ หกหมื่นห้าพัน กิโลครับ ใครได้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ C สองร้อย คันนี้นะครับ สภาพใหม่เอี่ยมครับ แล้วคันนี้นะครับได้จากการเบิกใบเคลมประกันชั้นหนึ่งให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับตัวรถของ C สองร้อย CGI นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยมากๆครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ การันตีเลยครับ สภาพเดิมๆจากโรงงานทุกจุดนะครับ สวยงามมากๆนะครับ หายากเลยนะครับ รถไมล์เพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ได้หน้าใหม่แล้วด้วยนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ ตาหมวยแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าสวยๆ ใสๆ ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นดาวเบนซ์ใหญ่ๆเลยนะครับ เงาเงาครับ แล้วฝากระโปรงก็มีดาวจมด้วยนะครับ ผมบอกตำหนินิดนึงนะครับ ตำหนิจะมีพวกรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่อันนี้จากการเคลมประกันให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้งานต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับ กันชนด้านหน้าก็ยังสวยงามนะครับ กันชนด้านหน้าสวยๆคลีนๆแบบนี้เลยนะครับ แม้แต่สีกันชนเขาก็ยังไม่เคยทำเลยนะครับ ยังสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ตะแกรงหน้ารังผึ้งไม่มีแตกหักเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ ด้านหน้าสวยงามมากๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันต่อดีกว่านะครับ ล้อและยางนะครับ ก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ ตัวล้อสวยงามนะครับ ขนาดขอบ สิบเจ็ด ครับ รัดคู่กับยาง สองสองห้าสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ใส่ยาง Michelin Primacy โฟร์ มาด้วยนะครับ ดอกยางยังเหลืออีกเยอะนะครับ ช่วงล่างอย่างดีนะครับ ไม่มีเสียงตึงตังเลยนะครับ คันนี้ผมไปรับมาจากพิษณุโลกเลยนะครับ ขับขี่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ สภาพแบบนี้หาแล้วได้ยากเลยนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ blue efficiency นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วถัดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวรูปตัว C ให้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีสันตัวรถด้านข้างไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ เพราะว่าสีคันนี้ไม่เคยผ่านการทำมาเลยนะครับ สีเดิมจากโรงงานครับ หลังคานะครับก็ยังสวยๆใสๆนะครับ หลังคาไม่มีรอยด่างใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถจอดในร่มตลอดเลยนะครับ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถนะครับ ด้านท้ายตัวรถไฟท้ายก็สวยงามนะครับ เป็น แอล อี ดี ครับ ตอนกลางคืนครับจะเป็นเส้นเลยนะครับ ยาวๆครับ ส่องสว่างกลางคืนแน่นอนสวยงามมากๆครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโลโก้โครเมียมนะครับ เงาๆครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นโลโก้ C สองร้อย นั่นเองนะครับ โลโก้อยู่ครบหมดไม่เคยถูกแกะเลยนะครับ แล้วในส่วนของด้านหลังกันชนก็ยังสวยงามเช่นกันนะครับ เงาๆแบบนี้ครับ ฝั่งด้านซ้ายตัวรถของเขานะครับ ก็ไม่มีร่องรอยของการทำสีเลยนะครับ คันนี้ผมรับประกันได้เลยครับ ว่าสวยงามจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับ นี่นะครับ ในส่วนของภายในด้านท้ายนะครับ ภายในด้านท้ายก็สวยงามนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นกล่องของยางปัดน้ำฝนนะครับ ผมเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สักหลาดเดิมสวยงามนะครับ แล้วก็มีแถมในส่วนของผ้าคลุมรถมาให้ด้วยนะครับ นี่ ภายในท้ายนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ลึกเลยนะครับ เปิดขึ้นมาครับ ก็จะมีในส่วนของเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับ ยางอะไหล่แทบไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ยางอะไหล่ขนยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีชุดปฐมพยาบาลให้ด้วยนะครับ เดิมจากโรงงานครับ แล้วในส่วนของฝาท้ายนะครับ ซีลกาวก็เป็นซีลกาวเดิมจากโรงงานครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ ซีลกาวสวยๆเลยนะครับ สักหลาดด้านท้ายสวยงามมาพร้อมกับไม้กั้นฉุกเฉินให้นะครับ ขอบยางยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ ขอบยางสวยๆเนียนๆเลยนะครับ ไม่มีแตกหักเลยครับ เนียนทุกจุดนะครับ คันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในตัวรถกันต่อดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ ในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถก็เป็นภายในตัวรถสีดำนะครับ เบาะหนังอันนี้คือเดิมจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เบาะหนังสวยๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างกับสภาพป้ายแดงครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ ฝั่งคนนั่งก็เช่นกันนะครับ ฝั่งคนนั่งสวยงามนะครับ เนียนๆทุกจุดครับ แผงข้างประตูครับก็สวยงามเช่นกันนะครับ แผงข้างประตูก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ มาคู่กับ piano black แบบนี้นะครับ เงาเงาฉ่ำๆครับ ปุ่มทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีลอกใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเบาะคันนี้นะครับ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แบบกึ่งไฟฟ้านะครับ เขาจะมีสลักเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ ตรงนี้ให้ แต่เวลาเอนไปข้างหน้าเอนไปข้างหลังนะครับ เราจะสามารถปรับไฟฟ้าได้แบบนี้นะครับ นี่ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ สติกเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ นี่ตัวน็อตสวยงามนะครับ scuff plate Mercedes-Benz นะครับ ไม่มีร่องรอยของพลาสติกดึงออกด้วยนะครับ scuff plate สวยงามนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ แกะกันให้ดูเลยนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการทำใหม่นะครับ คมๆกลมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ลูบไปไม่มีสากไม่มีการทำสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบโครเมียมนะครับ หุ้มปลอกให้อย่างสวยๆเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ หายากมากๆนะครับ สำหรับเลขไมล์น้อยขนาดนี้ครับ รับประกันในส่วนของไมล์แท้ด้วยนะครับ กรอบเรือนไมล์สวยงามนะครับ ไม่มีซีดจางด่างครับ เนียนๆทุกจุดนะครับ ถัดมานะครับคอนโซลด้านหน้าพลาสติกสวยงามนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอขนาดประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หน้าจอสวยงามไม่มีซีดจางด่างครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้เขามีในส่วนของกล้องถอยให้ด้วยนะครับ นี่ มีเส้นบอกระยะให้ด้วยครับ ถัดลงมาช่องแอร์สวยงามไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ช่องแอร์สวยงามทั้งหมดนะครับ รัดด้วยกับ piano black แบบนี้เลยนะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของวิทยุคันนี้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ ปุ่มอยู่ครบหมดนะครับ ฟังก์ชันใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ปุ่มไม่มีลอกเลยครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์คันนี้เป็นระบบแอร์แบบ Dual Zone ครับ แยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ สามารถแยกความเย็นได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่ใส่เศษตังค์เล็กๆน้อยๆนะมาพร้อมกับที่เสียบ Power Outlet อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ สปริงใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ แล้วในส่วนของคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีดนะครับ หัวเกียร์สวยงามนะครับ ไม่มีลอกเลยนะครับ ถุงเกียร์สวยงามนะครับ มาพร้อมโหมดการขับขี่ สอง โหมด โหมด E และโหมด S นะครับ อยากประหยัดก็ E อยากแรงก็ S ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นปุ่ม controller นะครับ เอาไว้ควบคุมหน้าจอตรงกลางนั่นเองครับ ใช้งานได้นะครับ ที่วางแก้วนะครับมีถึง สอง ใบนะครับ นี่มีฐานปิดให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนนะครับ มาพร้อมกับช่องใส่ของเล็กน้อยนะครับ แล้วดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะครับ มัลติฟังก์ชัน สอง ฝั่งเลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ หนังพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับ หนังพวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ stitching เดิมทุกอย่างคมๆกลมๆสวยๆเลยนะครับ หนังเนียนๆทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของรอยเล็บเลยนะครับ สวยงามมากๆครับ เสา A เสา B ครับ เนียนๆนะครับ เสา A เสา B สวยงามแบบนี้นะครับ หลังคาครับก็เนียนๆตึงๆนะครับ หลังคาครับไม่มีตกเลยครับ ม่านบังแดดนะครับ เปิดมามีไฟติดชัดเจนนะครับ แน่นๆแบบนี้ครับ ฝั่งคนขับก็เช่นกันนะครับ เปิดมามีไฟติดใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ไฟในเก๋งติดครบทุกดวงนะครับ ไฟอ่านหนังสือนี่ติดครบหมดเลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดครับ แล้วในส่วนของเก๊ะใส่ของนะครับ นี่ มีในส่วนของคู่มือนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ หนาๆปึ๊กๆแบบนี้นะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ เอกสารทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ แผ่น ดี วี ดี มีให้ด้วยนะครับ นี่เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อดีกว่าครับ ไปเลยครับ ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ เบาะก็เป็นเบาะเดิมสีดำนะครับ เนียนๆนะครับ ด้านหลังแทบไม่มีร่องรอยของคนนั่งเลยนะครับ เบลต์ตามอกยังมีให้อยู่ชัดเจนแบบนี้นะครับ เดิมดำสนิทนะครับ แล้วก็มีพรมกระดุแล้วก็มีพรมรองเท้ามาให้ด้วยทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขาผมนะครับ เหลือเยอะครับ หัวผมก็เลยเยอะเลยนะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั่งได้สบายๆครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้ครับ ตึงๆเนียนๆนะครับ ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ช่องแอร์อยู่ครบหมดสวยงามนะครับ ด้านล่างก็จะมีที่เสียบ power outlet อีก สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะครับ ที่เท้าแขนครับ สวยงามเรียบเนียนนะครับ มาพร้อมกับที่ใส่ของ แล้วที่วางแก้วให้สปริงใช้งานได้ทั้งหมดทุกจุดเลยนะครับ หลักๆด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับภายในนะครับ เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ รถไมล์เพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้กันต่อดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง อี โว สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าครับ อัตราการบริโภคอยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ ได้เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วด้วยนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้ครับ ผ่านการ service มาทุกระยะนะครับ เข้าศูนย์ตลอดครับ โครงสร้างก็สวยงามนะครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับ เดิมคมกลมสวยหมดนะครับ mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขแม้แต่จุดเดียวนะครับ ตัวน็อตสวยงามนะครับ คานหน้านะครับ สติกเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้าย mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ น็อตไม่มีร่องรอยของการไขเช่นกันนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ไม่มีฉีกขาดครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ผมการันตีความสดใหม่ให้เลยนะครับ สวยงามมากๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ เอาละครับ เรามาทดลองการขับ c200 คันนี้กันเลยนะครับ ไปครับ ดูรอบเครื่องรอบเกียร์เขานะครับ นิ่งๆเลยนะครับ เนียนๆทุกจุดครับ เอาไปใช้งานต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ช่วงล่างโคตร firm ครับ เลี้ยวไม่มีส่ายไม่มีโยนนะครับ ไม่มีเสียงด้วยนะครับ ช่วงล่าง firm ๆ นิ่งๆ เนียนๆครับ ตัวรถถือว่าขับขี่ดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ รอยต่อของถนนไม่เรียบนะครับ แทบไม่รู้สึกเลยครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับ ผ้าเบรกยังหนาอยู่เลยนะครับ รถคันนี้นะผ่านการ service มาโดยตลอดนะครับ มาครับ ลองเร่งกันนิดนึงครับ ถือว่าแรงเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ม้านะครับ นี่นะครับ ดูได้เลยครับ เหยียบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ข้ามไปแล้วครับ ตัวรถขับขี่ดีมากครับ ถ้ารถไม่ดีผมไม่อัดแบบนี้ให้ดูแน่นอนนะครับ รถทุกคันที่ผมนะครับ อัดหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ มั่นใจนะครับ เอาไปวิ่งใช้งานกันต่อยาวๆได้อย่างสบายใจครับ แล้วคันนี้นะครับ ได้สดแบบนี้นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง firm ๆครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับรถใหม่ หกหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ สดๆเลยนะครับ ให้ดูนะครับ แต่เบรกครับข้างหน้ายูเทิร์นหนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ ภาพเบรกหนาๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เสียงภายในห้องโดยสารนี่อย่างเงียบเลยนะครับเสียงเงียบมากๆนะครับ เบนซ์เขาเก็บเสียงค่อนข้างดีมากอยู่แล้วด้วยนะครับ ไม่มีเสียงลมเข้ามารบกวนเลยครับ ที่ขึ้นสีส้มนะครับน้ำมันใกล้จะหมดนะครับ แล้วผมการันตีเลยนะครับคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับสามารถเล่น shift up shift down ได้ที่คันเกียร์นะครับนี่ครับ ตอนนี้เป็นเกียร์สี่นะครับเกียร์ห้าครับเกียร์หกครับและเข้าเกียร์เจ็ดนะครับใช้งานได้นะครับ เครื่องยนต์และเกียร์นะครับ smooth เลยนะครับเกียร์ไม่มีกระตุกด้วยครับ ไปต่อครับ ดูจังหวะ kick down เร่งแซงนะครับ ตัวรถพุ่งเลยครับ ขับขี่ดีมากครับ หลักๆเดี๋ยวผม test ให้ดูประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันดีกว่าครับว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ไม่แพงอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยดีกว่าครับไปครับ ในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับราคานี้นะครับโอนฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับรถไมล์ หกหมื่นห้าพัน กิโลไม่ได้แพงเลยนะครับไมล์น้อยกว่านี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับตัวรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับได้เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับหน้าใหม่แล้วด้วยนะครับเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีมีประวัติศูนย์ให้เช็คนะครับประกันชั้นหนึ่งนะครับเพิ่งหมดไปนะครับแต่จากการเบิกให้เคลมแล้วเรียบร้อยนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ได้แพงเลยครับแล้วบริการหลังการขายผมก็มีอู่ในเครือให้ด้วยนะครับอยากจะสวิตตรงไหนเพิ่มนะครับอยากจะได้อะไรตรงไหนเพิ่มนะครับก็สามารถบอกได้เลยนะครับดูแลให้อย่างแน่นอนครับสมัยป้ายแดงนะครับคันนี้อยู่ประมาณสองล้านถึงสามล้านเลยนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วเท่านั้นนะครับหายไปค่อนข้างเยอะนะครับได้สภาพตัวรถเทียบเท่าป้ายแดงแบบนี้นะครับคุ้มค่าเลยครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากเจ้า c200 คันนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ